มารอหมดมารอหมด
ไม่ไม่
พี่อยู่พี่อยู่
สวยเพื่อนสวยสวยสับได้
ตาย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 
สวย
สวยมาดิ
ใจเย็นใจเย็นนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยใจ
ใจเย็นไม่ปิดเอาเลยฉี่รีด้วย
ตาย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 
ฉี่หมดฉี่หมด
ฉีหมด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 ตุ๋ย
กูผลักให้กูผลักให้
โอ้เทรัสโกโอ้
ขาบอ
ขาบอกเว้ยวู้
ไอเอออันโยกบอลละ
เราเลยได้ปะกูถึง
จะฟิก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 เฮ้ย
ฟิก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 
พี่พี่โดนล่าง
กูถึงกูถึงกูถึง
เออ
ตาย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 
ตาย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 
รอซ้อนบนอยู่ถ้ามันเอาอะ
ไอ้ฟอร์เรนเพิ่งเคลียร์ล่างเสร็จเราฟอร์เรนนะ
เออ รอซ้อนอยู่พี่ต่อ
เออ
รอตอนอยู่รอตอนอยู่อ้อยติดแล้วอ้อยติดแล้ว ให้อ้อยติดอ้อยหมดอ้อยหมดอ้อยหมด
เฮ้ยอ้อยหมดอ้อยหมดอ้อยหมด
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
สองวิสองวิ
มีแข่งมัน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 มีแข่ง ไอ้ตายเนี่ย
แข่ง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 เฮ้ยเราฟอร์เรนด้วยนะ
ตาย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  กูหมดกูหมดกูหมด
พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
เออเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
มีลีนะเว้ยมี
ไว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 
มันมันหมดมันมันรอมันรอหมดมันรอหมด
ลีนะเว้ย
ไม่ไม่
มันรอหมด
พี่อยู่พี่อยู่
สวยเพื่อนสวยสวยสับได้
ตาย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 
สวย
สวยมาดิ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
เฮ้ยใจใจ
นะใจเย็นนะ
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยก็พอได้แล้วก็พอได้แล้ว
เออเราไฟไหวเอ้ย
เออผมผมผมสับได้เรื่อยๆตรงเนี้ย
เฮ้ย
มาโดดเข้ามา
ร้อยไม่มีปวดแล้วเนี่ยเฮ้ย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บคูดาวคูดาวคูดาว
เออเฮ้ยมันมั่วจัดเลยมั่วจัดเลย
เฮ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายหมดเลยมาได้ปะ
พี่พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
สโลให้ สโลให้สโลให้
เฮ้ยมาเลยในพุ่มมาเลยในพุ่ม
เรามาโดนยกนะเราโดนยกนะ
เออมีสองหลอดนะเว้ยกู
ไอ้
เออ
เฮ้ยสวยสวยสวย
หลังตายหลังตายหลังตายหลัง
กูรี
สวยสวย
เฮ้ยดูได้เลย
ตายหลังตาย
เอ้ยไม่มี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 อติ
มัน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 
เฮ้ยเรามาเล่นบ้าน
ระวังระวัง
มันสี่สี่ห้าสิบ
เราเล่นเราเล่นเล่นมา
เออเล่นได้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 กูว่ากูว่าเดี๋ยว
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอแล้ว
เรา
เฮ้ยปิดบทมาน้อง
พอแล้ว
เอ้ยต้องปิดบทนี้ต้องปิดบทนี้
เฮ้ยแย่เลิกจัดเลิกจัดเลิกเฮ้ยเลิกจัด
เฮ้ยไม่ไม่ใจเย็นมันไม่มันหลุดพุ่มมันหลุดพุ่ม ไอ้มันมีแข่งมันมีแข่งแล้วเว้ยมีทุกอย่างเลย
ไอ้ร้อยหมดนะเว้ย
ไอ้ไอ้โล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 
เฮ้ยกูดึงโดนกูดึงโดนมัน
ตายตายตายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รีได้นะเว้ยพี่
เฮ้ยดูข้างหลังหน่อยดู
เอาเฮเลนเอ้ยเอาเอาไม่ไม่กูถอยมาด้านหลังนะกู
โอเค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 
เออ
ถอยมาด้านหลัง
ถอยไปกูตาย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 
สวยสวยสวยพี่ สวยจัด
ฟอร์เรนแปดฟอร์เรนแปดฟอร์เรนแปด
ขอวงหน่อยขอวงหน่อยขอวงหน่อยสวย
เออ
เฮ้ยกูไม่ตาย
เฮ้ยสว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 ย ใจเย็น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 
เอาของเอาของของได้ของได้
ได้ก่อนนะเว้ยเราได้ก่อนเราได้ก่อนเราได้ก่อนนะเว้ย
เอ้ยก่อนก่อนก่อนเลือดก่อนเลือดกับเต็มนะก่อนเลือดกับเต็มนะไป
ตีบ้านได้ตีบ้านได้ได้
จบได้นะเว้ย
เออ
เออจบได้จบได้
ถ้าก่อนเข้าบ้านอ่ะ
เออ
เฮ้ยเราเราเล่นโซนเราก็ได้นะเราเล่นโซนเราไม่ต้องรีบเออเราเราเล่นโซนเรา
ไอ้มันมันมันแปะมาแปะมาแปะมากูดึงแล้ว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 
เฮ้ยกูบังอ้อยกูบังอ้อย
พี่ฟอร์เรอยู่พี่ฟอร์เรอยู่ฟอร์เรตายแล้ว
จะตายจะตายหมดเลยจะตายหมดเลยจะตายหมดเลย
ฟอร์เรตายมาแล้วพี่อยู่พี่อยู่
ชนะเว้ยชนะชนะ
ตายได้ฟอร์เรนตาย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 
ชนะแล้วชนะแล้วเอ้ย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 โอ้โอ้
ขาบอ
ขาบอกเว้ยวู้
ไอ้โดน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 
ไอ้โดนไอ้พี่อันนี้
หน้าตายปะ
ตายตายตาย
ลิเลีย
เรียกฟิกมาฟิกมาด้วยอ๋อไม่ได้ฟิกมาเลย
ตาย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 
ผมไปอยู่ผมไปฝั่งนู้นอยู่
เฮ้ย
ไอ้เข็มตายได้ไหมไอ้เข็มตายได้ไหม
ผมตายนะผมตายนะเอ้ยแต่สวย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 
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มาทางกูมาทางกู
แลกกันแลกกัน
ไอ้ดวงโดดมาต้องมาโดน
ไอ้ไอ้ฉี่ฟิกแล้วฉี่ฟิกแล้วฉี่ฟิกแล้ว ฉี่หมดฉี่หมดไอ้ดวงน่าจะโดดพี่ม่อนถอยไปเลยถอยไป
มาโดนโดดไปแล้วโดนโดดไปแล้ว
โดดกูแล้วโดดกูแล้ว
โอเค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 สวยสวยสวยเออใจเย็นนะพี่ม่อนมันไม่มีแข็ง
ไอ้ผักแล้ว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 
เอ้ยมีกลางนะ
ตาย
ตาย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 
สวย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 มีแข็งมีกลางมีกลางนะเว้ย
มาอยู่มาอยู่มามาอยู่
หน้าตาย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 
น้องระวัง
ฉี่น่าจะมีแข็งปะไม่เอ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอเอลสูได้เสียนะเว้ย
กูทำบอลนะกูทำบอลก่อนกูทำบอลก่อน
เออ
ไอเสีย
เฮ้ยเสียฟิกเสียฟิก
ไอ้สุฟิกไอ้สุฟิกไอ้สุฟิก
สิบสามสิบสาม
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย ไปเลยวะ
ไอ้ไอ้ตีก่อนได้ปะเอ้ยฟิกผักผม
สิบสามสามสิบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีกันไม่ได้เดินก่อนเดินก่อน
โอ้มันมัน
กูอ้อมอยู่เฮ้ยกูมาอยู่
ฉี่หมดฉี่หมดเอาฉี่ก่อนเอาฉี่ก่อน ไอ้ดวงมันจะโดดไปต้อง
ไอโดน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 พี่โต
เอ้ย
ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้
เราดูเราดูอยู่เราดูอยู่
ใจเย็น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 ไอ้ฉี่ฟิกผักแล้วเมื่อกี้อ่ะสิบสามครึ่งสิบสามครึ่ง
เออเออ รีผมไปรีแล้วทำล่างแล้ว
โอเคโอเครอรอรอ
อ่า
อุ้ยแม่งเบิร์ดทีเดียวกูแตก
หน้าเสียก่อน
เฮ้ยโดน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 ตีกลางมาตีเสา
มันเอามันเอาพี่เต๋าเอาพี่เต๋า
กูมีเขียวกูมีเขียวไม่ต้องห่วงกูมี
เออ
เฮ้ยนี่แปลงร่างมา
เขียว
เรียบหน้าเสียฟิกเอ้ย
เฮ้ยฟิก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 
กูอยากไกลจัดกูอยากไกลจัด กูต้องเคลียร์แถบ
โอ้ ตายว่ะ
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร ดูอยู่
อ๋ออยู่อ๋ออยู่
ไอ้ดูดูพี่เต้า
เอ้ยเอ้ยหมดหมดเรียบหมดใจเย็นใจเย็น
ล้างล้าง
มาล้างมาล้างมาล้างเฮ้ยโดนโดนมอน
ใจเย็นใจเย็น ไอ้ดองหลบมาเอาดองหลบหมดดองหมด เฮ้ยไม่สวน
ไปกับไปกับไปมันแข่ง
สี่ลบสี่ลบ
สวนเอ้ย
มันแข่งมันแข่ง
พี่รอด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 
มันมันมันพี่มอนมันจะสวนนี่มอน
เออ
เอามาเอามาเลยออกมาเร็วมาเร็วมาเลย
มันไม่แข่งเกินแข่งเกิน อ๋อเลยเลยดวงยาโดดแรกพี่เรา
แรกเลย
พอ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 
สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นครึ่งหลอดครึ่ง
เอ้ยสี่หมื่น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 
ฉีโล
หลอดครึ่งหลอด
ฉีโลฉีโลฉีโล
มันเบิร์ดมันเบิร์ดสุดมันเบิร์ดสุดมันเบิร์ดสุด
เออบอลนะเว้ย
เออไอ้ดวงตาย
ตาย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 
เราคนเราคนเราคน
ไอ้สวย
ตายได้ได้
เรา
สวยสวยสวย
ได้ได้ได้
ได้เรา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 ได้
ใจกันใจกันใจกัน
ไอ้ยสูไม่มีฟิกเอสูไม่มีฟิกเอาเลยเอาเลยเอสูไม่มีฟิกเอสูไม่มีฟิกเอาเลยฉีรีด้วย
โดนตายโดนตายโดนตาย
ตาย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 
ฉีหมดฉีหมด
ฉีหมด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 ตุ๋ย
กูผลักให้กูผลักให้
โอ้เทรัดก๊อต
เอ้ย ไอ้กลับบ้าน
ให้บ้านบ้าน
พวกกู
ไม่ได้กันได้กันได้
พวกกูมีดวงกับกอนแล้วเนี่ย
อ้าวพวกกูรัดก๊อตเป็นแล้วเหรอ
โดนพวกกูลานบ้าง
ไอ้ยังพวกกูรัดก๊อตกันแล้ว
ไอ้ยารู้ความรู้สึกของคนโดนลานบ้างไอ้
พวกกูมีดวงกับกอนแล้ว
กูมีโดนกับก๊อตแล้วเว้ยข้างแบบไอ้
ได้อยู่เมื่อกี้ดวงตายก่อนสมัยเมื่อกี้
เออ
ฆ่าแม่งดีกูจะฆ่ามัน ฆ่าไม่ตาย
เงินตามนิดหน่อยเงินตามนิดหน่อยใจเย็นเว้ย เราสู้ได้อยู่
ไม่เกี่ยวการส่งด้วยวะ
ติวมีไม่ติวไม่มีแข่งติวไม่มีแข่ง
กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
โอเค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  มารอพี่ต่อ
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ต่อไม่ต่อละ
เอ่อกิ้งโกหลุนหลุนหลุนได้ป่าวะ
หลุนหลุน
น่าตายเดี๋ยว
ตายตายตายไม่เป็น
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร
เฮ้ยดูพี่หน่อยโอ้โห
เฮ้ยติวอะไหลติวไหลติวไหลเฮ้ยติวมั่วติวมั่วติวมั่ว
เออ
ไอ้ตัว
เทมีเดวิลมันมีเดวิลมีเด
เทเทแล้วเทเทแล้ว
เออโอเคโอเค
วิล
อืมการแค่กลางอยู่
พี่เล่นไม่ได้แล้วด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าโทษนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันเยอะใหญ่แล้วเยอะใหญ่แล้ว
ไอ้ตอนนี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 ้
ต้องเล่นแล้วว่ะเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เด่นเด่นเด่น
อืม
อย่าเพิ่งนะเว้ยเรายังไม่ตัดเลือด
แวนตายแวนตายแวน
ตายตายมันตายมันตาย
ตาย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 
ตายแวนตายใจเย็น
มันตายมันตาย
ตายตาย
ใจเย็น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 
เออ
เรามาโดนเรียโป๊กเรามาโดนเรียโป๊ก
เราดูอยู่เราดูอยู่
เฮ้ยมันจะขวนบ้านมันขวนบ้านขวนบ้าน
ให้มาตีบ้านมาตีบ้านมาตีบ้าน เอาคนนะคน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 
เอาคนคนไหนตายคนไหนตายคนไหนตาย
คนอยู่ตีคนอยู่ตีคนอยู่
สวยคลิปเข้าไอ้คำคลิปหน่อยคลิปกลาง
ขามอยู่ขามอยู่
ใจเย็นพี่ต่อ
สวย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  เดี๋ยวมันจะโชว์เดี๋ยวมันจะโชว์
ไม่ไหวโชว์ไม่ได้โชว์ไม่ได้
กูอมเลือดอยู่
มานาหมดมานาหมดมานาหมด
สวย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 
มานาหมดมานาหมด
ไม่ตัดเราเลยเนี่ยไม่ตัดไม่ตัด
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดด้วยนะ
ไม่เลย
เราเราเรา
ไม่หลุดด้วยนะ
ไม่เลยไม่เลย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วใจเย็นใจเย็น
กูจะล้านนะกูรัด
ชิงได้ป่ะชิงได้ป่ะยิงชิงได้ป่ะ
กูได้กูได้กูได้
สวยเอ้ยไหวไหว
เฮ้ย
อมหน่อยอมอมหน่อยอมหน่อยอมหน่อย
นะเว้ยไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
เฮ้ยติวลงพี่
เทวก่อนเทวก่อนเทวก่อน
เออ
ไอ้คิมคำเยอะไอ้คิมคำเยอะเอ้ยไอ้คิมคำเยอะ
เออรอ
แวนตายแวนพลิกแล้วแวนพลิกแล้ว
แวนก่อนวอกัสแวน
อุ้ย
แวนตายแวนตาย
แวนตายแวนตายแวนตายแวน
โอ้โหเฮีย
ไอ้มาร์คถอย
พี่
ตายแวนตาย
ได้ป่ะมาร์ค
พี่ตายเหมือนกันพี่ตายเหมือนกัน
ถอยได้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 
ถอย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 
พี่เต๋าต้องรอดพี่เต๋ารอดว่ะ
น่ายากว่ะ
เอ้ยให้มาให้มาขาดดิมาขาดดิโห มันตีมาไม่ตายเว้ยมันตีมาไม่ตายเว้ย
เมื่ออาจจะมีสองเวฟไปน้อง
มันเอาคนมาร์คมันเอาคนมันเอาคน ใจเย็นนะเว้ยโอ้
ไปลองแล้วลองแล้วลองแล้ว
มาโดนล็อกโดนล็อกนะ
มีล็อกคิวมีล็อกคิวมีล็อกคิว
โอ้ไม่ไม่ดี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 
เอ้ยพวกกูเกิดทันนะเว้ยพวกกูเกิดทัน
จะเกิดแล้วจะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว
รอรอรอ รอผมเกิดดีกว่า
รอดูอยู่รออยู่
พี่โตเกิดทันเว้ย
เฮ้ยมันมันมันมั่วนะเว้ย
ระวังโดนโป๊ะเอ้ยโดนพี่โดนโป๊ะพี่โดนโป๊ะ
รอดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาออกเลยเอาออกเลยออกเลยออกเลยออกออกเลยออกเลยออกเลย
คลิปจะเข้าคลิปจะเข้าคลิปจะเข้า
คลิปเข้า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 
ทำเวไปดีคิม
เฮ้ยเรียกฟิกบอกเรียกฟิกบอก
ครับอยู่ครับอยู่ มั่ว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 
กลางกลางกลางเว็บกลางเว็บกลาง
เฮ้ยเวเวฟกลางเวฟกลางโดดไปเลยเคลียร์ไปเลย
โอ้
เดี๋ยวไม่ทัน ไอ้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย